บุตรมาถึง ไม่ทักไม่ถามก่อนเลยครับ
สุริยราชัน ทำกับพ่อแบบนี้ทำไมลูก
มึงไม่ใช่พ่อกู
ใครบอกลูก
กูรู้ความจริงหมดแล้ว อำมาตย์อภิษบอกกู พ่อที่แท้จริงของกู นั่นคือเสด็จพ่ออะไร คนที่มึงกับพี่มึงฆ่าตายไงเทวัน มึงฆ่าพ่อกูทำไม
ก็ได้ลูกสุริยราชัน ในเมื่อเรื่อง มันเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้ว พ่อเทวันยอมรับ ว่าพ่อ ไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของลูก
เฮ้ย
แต่อารยัน ก็ไม่ใช่พ่อของลูกเช่นกันนะสุริยราชัน
อารยันไม่ใช่พ่อกู
ใช่ลูก
แล้วใครคือพ่อกู
ความจริงแล้ว พ่อของเจ้า
ใครคือพ่อกู
ก็คือ
ช้าก่อนขุนทัพเทวัน ใครเจ้าอย่าลืมสัญญาสามข้อ รู้แล้วอย่าบอกใคร รู้แล้วอย่าบอกใคร
ใครคือพ่อกู มึงพูดสิเทวัน
พ่อบอกลูกไม่ได้สุริยราชัน พ่อขอโทษด้วยนะลูก
บอก
พ่อขอโทษจริงๆ
มึงบอกกูไม่ได้ มึงจะบอกกูได้ไง ก็องค์อารยันคือพ่อกูจริงๆ มึงคงคิดไม่ทันกู ว่ากูสุริยะราชันจะรู้ความจริงได้เร็วขนาดนี้ กูจะบอกมึงให้ก็ได้ กูรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง มึงขืนใจแม่กู รวมหัวกับพี่มึงฆ่าพ่อกูตาย แล้วก็โกหกว่าเป็นพ่อกู20 ปีที่ผ่านมามึงหลอกกูมาตลอด
สุริยราชัน
มึงทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหลอกกู
พ่อบอกลูก
คนอย่างมึงโกหกไปได้เรื่อยๆเทวัน มึงหลอกกูมาตลอด ทำทุกอย่างเพื่อหลอกกู ดูดิ ขนาดผมหงอกมึงยังทำมาหลอกกูเลยเทวัน
จะให้พ่อทำยังไงได้นะลูก พ่อแก่แล้ว ก็ต้องโกนผมให้มันงอก เขียนหนวดให้มันดูแก่สิลูก แล้วถ้าเกิดว่า พ่อไม่แต่งแบบนี้ หนูก็แก่กว่าพ่อสิ
อะไรอะไร นี่ ไม่ต้องโหเขาบวชเสร็จไปแล้ว มึงพูดอะไรเนี่ย
ไม่ได้ยินเหรอ
กูแก่ที่ไหนกูเป็นเด็กเนี่ย
โถลูก น่าเสียดายนะ
ไอ้เทวัน
ไม่เป็นวัยรุ่นกับเขาบ้างไหม
เขาเป็นอยู่เนี่ย
อะไร
มึงหยุด
มันทำให้ลูก ต้องเข้าใจผิดทุกอย่าง ต้องทำให้ลูกมองทุกคน เป็นศัตรูหมด อมาตย์นี้ มันไม่ได้หวังดีต่อลูกเลยสุริยราชันฟังพ่อนะลูก พ่อมีเหตุผลที่พ่อบอกลูกไม่ได้
ไอ้เทวัน
ลูกเชื่อพ่อเถอะลูก
มึงโกหก
ใจเย็นๆก่อนมีสติสิลูกสุริยราชัน
ถ้าเอามาแต่ไม่ได้โกหกกูจริงๆทำไมมึงบอกกูไม่ได้ว่าใครเป็นพ่อกู
พ่อบอกลูกไม่ได้จริงๆสุริยราชัน
รักอย่างนั้นเหรอ มึงพูดว่ามึงรักกูอย่างนั้นเหรอ มึงทวงบุญคุณที่มีต่อกูใช่ไหม
ไม่ใช่นะลูก
บุญคุณมึงมันมากนักไงเทวัน
สุริยราชันอย่าคิดแบบนั้น
มึงฟังคำกูว่าดีนะ ถึงมึงจะไม่ใช่พ่อกู แต่มึงเลี้ยงกูมากูไม่เถียง แต่ถ้ามึงกำลังกำเริบบุญคุณที่มีต่อกู10 นิ้วคู่สุริยะราชัน จะขอกราบไหว้มึงเป็นครั้งสุดท้าย แล้วมึงจำไว้ดีนะ ต่อแต่นี้ไปบุญคุณระหว่างมึงกับกู ให้มันขาดกันมึงหยิบดาบมึงขึ้นมาสู้กับกู
สุริยราชัน
หยิบขึ้นมา
ใจเย็นก่อนสิลูก ฟังพ่อก่อนสุริยราชัน
ฆ่าพ่อกู กูจะฆ่ามึงไอ้เทวัน
มีเรื่องหนึ่งเป็น นิทาน
กูบอกให้มึงหยิบดาบมึงขึ้นมาสู้กับกูไง
อดีตนาน มาแล้ว ชื่อ ตามา กับยายแก้ว บ้านอยู่แนวชายป่า
มึงจะโกหกอะไรกูอีก
บ้านตามา กับยายแก้ว อยู่แถวแถว ลานแค่ วันหนึ่ง มีนางจระเข้ ได้ไหว้ เร่ มาหา
มันไม่เกี่ยวกับกู
เธอมา ปากร้อง
ไอ้เทวัน
ว่าตั้งท้องมานาน เหมือนเธอจะถูก รุกรานหรือ อาจมีพรานตามล่า ตายายเลี้ยงมาให้ นานไม่มีอาการ ดุร้าย เธอ คลอดลูกแล้วไม่สบายแล้วเธอก็ตายตอนหน้า
มันไม่เกี่ยวกับกู
เป็นจ ระเข้ เพศผู้ น่าเอ็นดู ยังเด็ก
หยุดโกหกกูได้แล้วไอ้เทวัน
แต่ดุร้ายตั้งแต่เล็ก
มึงหยิบดาบขึ้นมา
สงสารเป็นเด็กกำพร้า สงสารแม่ เขา ตาย ให้ ตายายฟัง ปลูกทุกคืนวัน พันผูกเลี้ยงเป็น ลูกเรื่อยมา เฝ้าชุบเลี้ยง ช่วยเหลือ หาสัตว์เนื้อให้กิน แกตกอับ หา ทรัพย์สิน เที่ยวเก็บกิน ผักหญ้า โอบ
เทวัน
อุ้ม ทุ่มเท
มันไม่เกี่ยวกับกู
เลี้ยง ลูกจระเข้จนโต นิสัย ไม่ดี ขี้โมโห ชอบตอบโต้ มีปัญหา เมื่อกลางเดือน6 15 ค่ำแกไปฟังธรรม ไหว้พระ วันที่ชาวพุทธต้องหยุดละวิสาขบูชา
มันไม่เกี่ยวกับกู
หา สัตว์เนื้อให้ลูกไอ้แค่ ไม่มีใคร เร่มาขาย ทั้งสัตว์เป็น สัตว์ตาย ไม่มีมาขายมาค้าง
ไอ้เทวัน
บอกกับลูกเสียงอ่อย
มึงหยุดได้แล้วกูไม่เชื่อมึง
อดทนเอาหน่อย สักวัน เจ้าจระเข้ เร่หัน ดึงดัน ดุดา เอาหางพาดตา ยาย จนล้มตายนอนดิน ฉีกเนื้อตายายเป็นชิ้นชิ้น มันกลืนกิน เหมือนบ้า กินเนื้อตายายจนหายเกลี้ยง ทั้ง ที่เลี้ยง มันมา
มึงว่าใคร มึงฆ่าพ่อกูทำไม
วางดาบลูก สุริยราชัน
ขอเลิกเป็นลูกเป็นพ่อ กูจะไม่ขอเชื่อคำเมื่อมึงไม่พอ
มาดมิ
จะน้อมนำก็ไม่ต้องมาสัมมนา ถ้าอามาตมิตร เขาไม่บอกมึงคงต้องหลอกกูอีกนาน
เอามาแล้วมิ
มึงคงจะวาง
มันหลอกลูกสุริยราชัน
แผนการ
ฟังพ่อสิลูก
เอาไว้ นานในท่า
สุริยราชัน
องค์อารยันพ่อกู
มีสติสิลูกสุริยราชัน
พวกมึงยังขู่
ฟังพ่อก่อน
เอาชีวิตพ่อกูไปทำอะไรผิด
เอามาแล้วมิ
พวกมึงจึงคิดไปฆ่า หน้านอกมึงสวมหน้าเทพานะ
สุริยราชัน
แต่หน้าในหน้ายักษ์มารยาง
วางดาบก่อนลูก ฟังพ่อนะลูกนะ อาริยันไม่ใช่พ่อลูกเอามาแล้วไม่มาหลอกลูก
เทวัน
พ่อขอร้องสุริยราชัน
เอาเฮ้
กูจะให้โอกาสมึงครั้งสุดท้าย
พ่อได้นะลูก
หยิบดาบขึ้นมาสู้กับกู
อย่าลูกสุริยราชัน
กูบอกให้หยิบดาบไอ้เทวันอย่าลูก
สุริยราชัน ฟังพ่อก่อนลูก วางดาบลูก วางดาบลงสุริยราชัน
กูฆ่ามึงแน่ไอ้เทวัน
เอามาแล้วมีดมาหลอกลูกนะ
ไม่ยอมฟังเหตุผล
มึงตาย
สุริยราชัน
อะไรทั้งสิ้นครับ
ช่วยด้วยสุนัขที่นี่
เสียงร้องของเทวันครับทำให้ สุนันทินีครับจำได้ครับ
สุนัขที่นี่
จะหนีกูไปไหน
ช่วยด้วย สุนัขที่นี่
กูจะฆ่า
ช่วยด้วย
เอาเรื่องมึงไปล้างเท้าพระบิดากู
เทวันพยายามวิ่งหนีครับ ไม่คิดที่จะต่อสู้ด้วย
ช่วยด้วย
จะหนีไปได้ไกลขนาดไหนครับพี่น้อง
สุนัขที่นี่
ไอ้เทวัน เอาโหไปให้กูด้วย
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้องสำหรับค่ำคืนวันนี้